คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็ กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนพีจีนะครับ ก็วันนี้มาลุยตลาดน้ำกัน วันนี้มาลุยตลาดน้ำกันนะครับทุกคนอ่ามาเดินตลาดกันหน่อยนะวันนี้นะ ก็จะยังไงดีวันนี้ซื้อฟีเจอร์ไหม ซื้อฟีเจอร์ก็โอเคนะเจ็ดร้อยห้าสิบไป bet สิบก่อนแล้วกันนะครับมา ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ อ่ะมาดูกันนะครับสำหรับสิบสองหมุนนะครับมา ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับวายสวยว่ะ เฮ้ยวายมาสวยนะ วายมาสวยนะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับสองร้อย เออไหลไปดิทิศ อ่ะโอเคนะครับเป็นไปได้สวยนะทุกคนไม้แรกนะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหไหลยาว สวยงามดี ตลาดน้ำนะครับวันนี้เด็ดจัดนะครับทุกคน อ่ะโอเคเป็นไปได้สวย สองพันเจ็ดนะครับ อ้าวเริ่มว่าวรัวๆนะครับอะไรกับเนี่ย เฮ้ยว่าวรัวๆเฉยเลย เกินไปวะนะ เอาเรื่องนะครับสวยงามอีกแล้ว อ่ะโอเคนะครับโจโจกันเลยทีเดียวนะครับ super mega นะครับอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ อ่ะโอเคนะครับเลขสองหมุนนะวัยรุ่น โอ้โหของจริงว่ะสวยจัดนะ อ่ะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โอ้โหไม่อยากจะไปต่อเลยว่ะกลัวว่ามันจะดูดเอานะทุกคนนะก็เล่นตาม step นะครับเราเล่นแบบพอได้นะเราไม่ได้เล่นแบบแบบเอารวยนะทุกคนเออก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเลยดีกว่านะครับนะไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ต้องกดตัวลาไปก่อนนะครับดีกว่าโดนนะครับอ่ะบ๊ายบายครับผม